ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ มื้อนี้ก็มาที่วัดพระอาจารย์โต้งแล้วครับมื้อนี้เพิ่นก็มีเลขขันน้ำมนต์ครับเชิญชมคลิปได้แล้วครับ
ทีแรกพระอาจารย์เห็นเป็นเก้าเจ็ดห้าเหรอครับ
ครับ
รอบแรก
เลขขันน้ำมนต์
ครับเลขขันน้ำมนต์
อืม
เก้าเจ็ดห้า
กับสามเจ็ด
กับสามเจ็ด
ครับ
อืม
เก้าเจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ด
ดูซิว่ามันจะชัดไหม
นะคะคุณผู้ชม
เก้าเจ็ดห้าสามเจ็ด
เบิ่งใหม่อยู่
อ๋อ
เฮ็ดซุมื้อว่ามันสิแม่นตัวเดียวกันบ่
ค่ะ
จะเริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆฝึกตัวเองไปในตัวเนาะพอ
ค่ะ
มื้อนี้ได้ซ้ำนี้ มื้อแลงอาจจะชัดกว่านี้ประมาณนี้
ค่ะ เมื่อวานเพิ่นเฮ็ดพิธีอีหยังนะคะมอม
เอ่อก็ สวดธรรมดานี่ล่ะแม่สวดธรรมดาก็มีรับขันครู
อ๋อ
รับขันครู
ค่ะ
อันนี้ล่ะขันครูเฮ็ดน้ำมนต์นี่แหละ
จ้ะ
เฮ็ดน้ำมนต์เฮ็ดน้ำมนต์ตัวเลขนี่แหละ
ผู้ใดมากกว่าครับมื้อวานนี่
ผู้นาคนี่ว่ะผู้นาค
ปู่นาค
ครับ
ปูนาค
โอ้โห
เอาเมื่อวานมื้อเช้านี้ก็ได้ยินว่าสามสามอีหยังอันก็ได้ยินว่ามีสามตัวหนึ่งที่มอมพอมเว้ากับเพิ่นแม่นมีสามมันบ่
อันนี้
ก็หรือว่าหูฝาด
ถามครับเว้าเว้ากับไผแม่
ว่ากับ มีสามบ่คะ
ถาม
อันจะจำไม่ได้บ่
โอ้อิหยังมาบัดนี้
อ้าวข่อยสิจำเอาผู้เดียว
เอาแล้ว
นั่นนั่นนะตัวใดตัวใดได้ยินเราเว้าอยู่
ลืมแล้วนะ
บ่
ดิแม่น
เอาแล้วลืมแล้วค่ะ
อืม
นี่ที่ที่ที่มีสามนำนั่นแหมแม่นบ่
นะเป็นนักสั้นนะลืมแล้ว
เอาถามเราก่อนแล้วว่าสิว่า
เว้าเว้าตอนไหนอยู่นี่เนี่ย
ว่ามือเหรอ
เอาเว้า
เราบ่ได้เว้าบ่
ว่าว่าหันบ่ว่า
เว้าเด้
ว่าอยู่นี่บ่ว่าอยู่นี่บ่
เว้าอยู่ตรงนั้น
นั่นว่าอยู่ตรงหันเท่านั้น
อ๋อแม่นบ่
แต่ว่าแต่ว่าอืมบ่ได้จดไว้แต่ว่ารู้สึกว่าสิเป็นสามคู่เลขสามตัวนะคู่หนึ่งสองตัวนะสองคู่
อ๋อแม่นบ่เว้าอยู่บ่
มีมีสามพร้อม
ตอนได้ยินเป็นว่าตัวเลขอยู่แต่ว่าบ่ได้ฟังได้ยินเป็นคือยังตัวเลขอยู่นี่แม่นบ่
มีส
บ่ได้เว้าเว้าอยู่บ่อยู่
อ่าอ่าอ่าว่าได้ยินอยู่แต่ว่าระหว่างไหน
บ่
มีตัวเลขพร้อม
อ๋อขอเจริญเจริญพ่อบ่
เราเว้ามีตัวเลขพร้อม
เราลืมแล้ว
นี่ว่าว่าเมืองมันมุนหมดแล้วล่ะ <laughs> ในขันน้ำมนต์
แม่นหรอบ่ เพี่ยอยู่สิละเธอ
มันมุนแล้ว เอ้าเว้าอีดีบ่แม่
แม่น
เว้าตัวเลขอยู่เด้ค่ะ
อ๋อ บ่
เว้า
ค่ะ
บอกบอกตัวใดจำได้อยู่บ่
เอาเว้าเอาละเซ้ยบ่
สามเจ็ด
นั่นเนาะ
ที่บอกน่ะ
ได้ยินอยู่ดิว่าสามมีสามพร้อม
อืม
สามเจ็ดห้าเจ็ดกับสี่สอง
มันมุนมันมุนแล้ว
บ่ ตะกี้เห็นเป็นตัวก็นี่อยู่แม่นบ่อาจารย์
แม่นเป็นตัวนี้อยู่ ไก่มาเคลียร์มันบ่
ไม่
ไก่ไก่แก่โดดว่างั้นน่ะ
ไก่มาแต่ทางหลายมาลงเลยนี่เป็นตัวที่
เอ้า
นั่นกับความ
มันโดดขึ้นมานี่บ่
แม่น
โอ
อืม้
ย
พอน่ะมัน
มันเป็นตัวใดบัดนี้อาจารย์
ที่นั่นลูกเห็นนั่นที่แรกมันยังบ่นั่นเป็นเก้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้ากับสามเจ็ด
เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้ากับสามเจ็ด
สามเจ็ด
ยาขนมหยา
ครับ
สาม ตัวที่ว่าปูนาคให้หมู่บ้านนี่
พระอาจารย์เห็นเก้าเจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ด
โอ้เก้าเจ็ดห้ากับสามเจ็ด
ที่ว่านั่น
อยู่ในขันน้ำมนต์นะครับปูนาคให้ครับ
ที่ว่านั่นปูนาคเราเขียนนั่นหก หกหยังก็หกสามเจ็ดบ่
เก้าเจ็ดห้าสามเจ็ดนะครับท่านพระอาจารย์เห็นตั้งแต่
เมื่อวานหกสามเจ็ด
ทีแรกนะครับขันน้ำมนต์
แต่ก็ยังบ่นั่นยังยังบ่เน้นให้ดอกว่า ยังบ่เน้นให้แค่เป็นแค่แนวทางซื่อ
อืมยังบ่เน้นจ้อมือค่อยว่ากันอีกเนาะอาจารย์เนาะ
ๆครับ แม่นแม่นพ่อยังบ่เน้น คือว่าเอาไปเสี่ยงก่อนแต่อย่าเสี่ยงดีเลยเด้อเพราะว่าบอกไอ้โยม เอฟ ซี เพิ่นนำแหน่ถ้าเสี่ยงดีแล้วมันสิบ่ออก
ไปหาย่า
มันสิหาบ่เห็นเออ
มันหาบ่เห็นติ
มันหาบ่เห็นเสี่ยงดีโพด
โอ้
แย่งไป
นี่ก็คือเลขขันน้ำมนต์นะครับเก้าเจ็ด
มุกตัวนี้
นี่คือมุกตัวว่ามุกมุก
ห้ากับสามเจ็ดนะครับ
มาก็จะไม่อาสิไป
เอ่อปูนาคมาเมื่อวานนี้ครับเพิ่นก็เฮ็ดขันน้ำมนต์นะครับเนาะ ได้เก้าเจ็ดห้ากับสามเจ็ดครับ
ของอ่านบ่
ตัวนี้ขันน้ำมนต์ก็แตกไปเสียแล้ว
ที่ว่าไปพากันเฮ็ดไว้อยู่น่ะ
แม่น
ก็ได้ตามนี้แหละครับเก้าเจ็ดห้าสามเจ็ดนะครับ
ได้ตัวบ่เกินเดือนนี้ดอก
ฮะ
ในเดือนนี้เห็นบ่
เรนนี่บอก
แม่นแม่น
เอ้ามายืม
สิช่วงไหนเนาะ
ไปวางสั่นล่ะ
สิบ่ เกือบสิ้นเดือนอยู่บ่
อาจารย์คะขอยืม
ประมาณนี้
ปากกาหน่อยยืมจดข้างล่างได้
จะมาบ่
หลายอย่างมันก็สิเข้าไปอีกอยู่เก็บเลขประกอบกันยางมีว่า
ตลอด
มีหลายขั้นตอนอยู่สำหรับว่า
เอ้ามันเขานัดเราบ่แม่นบ่
ก็
จ้า
สั่นอยู่แต่ว่ามันสิช่วงใดสนอก
อืม เพราะที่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 
เขานัดแล้วที่เขานัดมือไว้นู่นแม่นบ่
ที่ที่เอ่อที่เขานัดนี่ไว้ว่านั่นเขาว่าบ่เกินสองอาทิตย์เดี๋ยวนี้
สวดก่อนนอนก็ได้เนาะ
อ๋ออัน
แม่น
มันมาอันนี้บอก
จ้ะ อภัยอโหสิกรรมให้ต่างๆนานา ไปสิบ่ได้เป็นประสาทจักหน่อย
เด้
ผูกกล้วยไว้อยู่ดิ
โอเค
อ่า
เน็ตไทยออก
แต่ว่า ไปลงสามหนึ่งเลขสามหนึ่งนี่ความตก
เอา
เลขสามหนึ่งนี่บัดเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรดิโอ้ยคือว่าเปลี่ยน
เอาเลยเบาเลย
เสียงเสียงเลขตัวใดก็ความเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ปลูกกล้วยลามกล้วยนี่
เสียงเลขเกียรหากับสามหา
เอาก็สิมาเป็นสามหนึ่งเหมือนจังได
เจ็ด
มันมีคอยไฟมันกล้วยมันเป็นสามหรอดิ มีกล้วยหน่อยตัวหนึ่งนี่แม่มัน
อืม โอ้ก็
เลขสามหนึ่งเหรอล่ะ
ก็เป็นสามหนึ่ง
จักสิยังเลขสามหนึ่งเหรอเลข
ครับ อ่าโอ้
ไปสั่นคือบ่
ว่าเพื่อนตามความฝันน่ะที่
เออตัวก็ฝัน
สติตามความฝันของตาแล้วเนาะ
เออฝันกล้วยมันเป็นสามหรอดิ
ครับอืม
ว่าสามหนึ่งเปลี่ยนเรียกเปลี่ยนดิ
มันก็มีโอกาสเปลี่ยนไปได้เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง
เป็นไปได้ครับ
แม่นหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันแล้ว
ตัวเดียวอยู่นี่สามเจ็ด ครับ
เลขเจ็ดสามหนึ่งเหรอเลข
อืมกับหนึ่งกับศูนย์
คักแล้วล่ะ
ครับ
แม่นี่เมื่อกันเด้อ
เพราะว่า
อืม
เก้าเจ็ดห้าแม่นบ่แล้วก็มีสามเจ็ดสามเจ็ดนี่ถ้าสมมติว่าเลขเจ็ดเลขหนึ่งเป็นตัวเดียวกันก็คือสามหนึ่ง
เขียนเลขห้าสามกับ ห้าเจ็ดเมื่อคืนนี่ ตอนนี้ผูกกล้วยอยู่แต่ว่ากล้วยกับผูกอยู่ดีอยู่ แต่ว่ากล้วยหน่อยตัวหนึ่ง
อืม
เลขสามหนึ่งเหรอล่ะ
เอ้า ที่ที่ว่าเป็นจังซี่บ่เพราะว่า
คือเป็นไง
สามหนึ่งสามเจ็ด มันหลายตัวตัวยังบอกยังหลายตัวตัว
มันบ่มีเกียรตินะผูกไฟขึ้นเลขสามหนึ่งเหรอมันต้องบอกสิบสามสามหนึ่งเลข
อืม
อืม
อืมครับ
ควายน้อยอยู่คนแม่มันอยู่
ครับ
ฝันปีนั้นก็ออกสามหนึ่งก็ออกออกอยู่ดิ
คันฝัน
สามหนึ่ง
การเป็นกล้วยน่ะ
ทำนองนี้มันเถอะ
ทำนองนี้ ฝันนี้ควายน้อยกับแม่มัน
โอ
อืม
เคยออก้สามหนึ่งอยู่ดิปี ปีถืออยู่ดิหั่น
ตามเลย
<laughs> บอกก็ฝันดอก
มันเป็นไปได้ทุกอย่าง
เออเนี่ยยังมีหนึ่งใส่ดอกเลข มันตอนนั้นแล้ว อยากให้คืองวด นี่นะใส่กระจาดใส่ใส่ป้ายใส่ยังไง งวดมึงแล้วมานี่ คนเบิ่งบ่คักใช่ป่ะ
มันว่าเห็นเป็นอะไร มันมุนว่ะ
สามหนึ่งสามหนึ่งเลยกันนะว่ามัน
ครับ
ว่าเพื่อนอีพ่อฝันเรื่องนึงอาจารย์มีความคิดเห็นจังได
สามหนึ่งมาอยู่บ่นี่บ่บ่ แต่มันนั่นความรู้สึกก็บ่มักเนาะว่านะ บ่มักเลยว่า
อ่าฮะ
คิดว่าจะบ่มาพุ่นล่ะ
บ่มักออกสามหาด้วยเลย
อืม เอา
มันผูกกล้วยอยู่อยู่แม่
อาจารย์โต้งแล้วก็ว่า
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ด กับกับศูนย์นี่ไว้ว่ามันตัวเดียวกันแล้วว่าแต่พูดถึงว่าถ้าได้เลข ถ้าได้เลขอยู่เนี่ยถ้ามีหนึ่งต้องมีศูนย์ต้องซื้อศูนย์แนะนำประมาณนั้นื
อ ม
ก็คือจังกันว่าสามหนึ่งก็ต้องซื้อสามศูนย์จังซี่นะ
โอ้ยงวดบางแล้วมาไผประกันศูนย์
อืมอืม
เลขอยู่เนี่ย
บ่มาเลยล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามึงหั่นว่าไปใส่กันเลย
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นสาม
<laughs>
มาหนึ่งแท้เลย
งวดแล้วหนึ่งกับศูนย์เนี่ยเพราะว่าย้ำย้ำอยู่ตลอดว่านั่น
ครับครับ
ก็คือจังอันหนึ่งนี่กับศูนย์ตัวเดียวกันเนาะเมื่อกี้ก็ว่าอยู่หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
โอ
ผู้เพิ่นเอาเพิ่นก็เอาอยู่ผู้เพิ่นบ่เอาเพิ่นก็เอาแต่ศูนย์แปด
้ อืมอืมครับผม
นั่นแหละ
มีตัวมักเป็นพิเศษบ่ล่ะเนี่ยอาจารย์อยู่ในนี่
มีว่ามีที่ว่ามักเป็นพิเศษคือเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเนาะมักเป็นพิเศษเนาะ
แม่น เจ็ดห้าสามเจ็ดนี่
แต่ว่าก็ยังบ่ฟัน
แม่นคือว่าคิดมักซื่อๆครับ
ยังบ่ฟันธง เกิดมักเป็นพิเศษคือเจ็ดห้าเนาะ เป็นสาเหตุที่มาของเลขเก้าเจ็ดห้า
แม่น
ครับสามเจ็ดเนาะ
อืม ครับ
มันมักสองตัวครับ
เก้าเจ็ดห้า
กับสามเจ็ด
เอากาดความมักเนาะมันเปลี่ยนที่แหละมักมักส่วนตัวไผมัน
แม่น เพราะว่าลูกลูกลูกจะย้ำให้วันที่สิบห้าก็พอ
อืม
ย้ำให้
ที่พาสิย้ำความชัดเจนให้อีกเที่ยวหนึงเนาะ
แม่น งวดเมื่อกี้ก็โอ้ยตอนเช้าก็ ถ่าอยู่คือบอกเขามาจากเทียเนาะ YouTube ช่อง YouTube ถ้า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 ที่ย้ำเนาะเพราะว่างวดเมื่อกี้เนี่ย
บ่
มีโยมจากที่ว่าสารคามบ่
ครับ
เพิ่นโทรมา โทรมาว่าโทรมาโทรมาช่วงวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งโทรมาตอนตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆจำวัดแล้วตอนนอนหลับแล้วไปว่าเพิ่นโทรมาเพิ่นก็นอนกันน่ะแต่นั่นปู่ปู่เฮาเนี่ยปู่สาธิตเนี่ยไปเข้าฝันเพิ่น
ครับ ครับ
ไปว่านั่นโทรมาอั่นบอกลูกมันพ่อแหน่
ครับ
ยันลูกพ่อลืมโทรมาบอกตอนนี้ได้เด้อว่าหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งแปด
โอ
เพิ่นโทรมาบอกเลยตอนยามคืน
้เพิ่นโทรมาบอก
ตอนยามคืนน่ะ
ครับ
โทรมาบอก
โอ้เสียดายเขามาสอง
กำลังว่าสิให้
นั่นเนาะ
กำลังว่าสิให้วันโทรมาถามเลขเบิ่งนาฬิกาอู้ตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าเนาะ ก็เลยว่าเพิ่นก็เว้าขึ้นก่อนแล้วว่าจะฟ้าวให้เนาะ ก็เลยว่าปู่นี่ผมมาเข้าฝันนี่โทรมาบอกว่าซั่น
ครับ
ว่าตื่นยามมื้อเช้ามาบัดโยมมานี่ก็เว้าให้ฟังคือจั่งเว้าตอนนี้ล่ะ
ครับ
แล้วก็ย้ำให้พร้อมว่าเอ้อศูนย์แปดหนึ่งแปดแค่นั้น
โอ
มึงดูเน้นให้เลยก็ยังบ่มีคนเอา
้ บ่
เนาะมันเป็นดวงนำดวงดอกว่า
ครับสรุปแล้วเลขขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์โต้งก็จะเป็นเก้าเจ็ดห้านะครับกับสามเจ็ดครับแต่ว่าอ่าพ่อใหญ่เพิ่นเอาไปเสี่ยงนะครับ เพิ่นก็เสี่ยง อ่าเจ็ดห้ากับสามเจ็ดครับเพิ่นก็ฝันเห็นควาย ใหญ่กับควายน้อยครับเพิ่นว่าถ้าฝันเห็นควายเราเป็นสามควายน้อยก็เป็นหนึ่งครับก็เพิ่นก็ตีเป็นสามหนึ่งครับท่านผู้ชมครับขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาให้ทวนทีนะครับทั้งช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับที่ชมรายการของผมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณ